สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มื้อนี้ก็มาพบกับเพ่นอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ เพ่นก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel คือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ คลิปนี้เพ่นก็จะเอาแนวทางของเซียนศรีสะเกษนะคะ มาฝากมาต้อน FC เนาะค่ะ ท่านกลับมาแล้วเนาะ ท่านกลับมาแต่ก่อนวันจันทร์เนาะ ท่านบอกว่าลาววันจันทร์ของท่านเข้าตรงๆ เนาะ เพิ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เพิ่นก็บ่อยากทักไปรบกวนเพิ่นเนาะค่ะ ย้านเพิ่นจะว่าไปเที่ยวกำลังม่วน จะทักมารบกวนเฮ็ดหยังเนาะ เพิ่นก็ย้านรบกวนเพิ่นเนาะค่ะ แต่เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเนาะ เพิ่นว่าบ่เห็นน้องเพ็ญโทรทักมาหาก็เลยไลน์ไม่เด้งขึ้นเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ส่งมาให้ค่ะ มื้อนี้ เมื่อวานนี้เพ็ญได้ทักไปหาเพิ่นแล้วเนาะ มี FC ถามมาหลาย เพ็ญเลยทักไปหาเพิ่นเนาะ ทักว่าเซียนกลับมาแต่เที่ยวแล้วบ่ค่ะเนาะ ก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นว่าไปเที่ยวม่วนบ่เนาะ ยังบ่ทันได้ถามอยู่ค่ะ แต่เฮ็ดแต่งานเนาะค่ะ โทรศัพท์ จับโทรศัพท์มาก็เฮ็ดแต่งานเลยค่ะ บ่ได้ทัก บ่ได้ถามทักทายเพิ่นว่าไปเที่ยวลาวเป็นจั่งใด ม่วนบ่เนาะ ก็บ่ได้ถามเพิ่นเลยค่ะ ค่ะ FC ค่ะ ดีใจแล้วเนาะ ที่ได้แนวทางฮานอย แนวทางลาวพัฒนา แล้วก็แนวทางมื้อนี้พิเศษค่ะ มีแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษมาฝากมาต้อน FC เด้อค่ะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะ เมื่อวันที่ 16 เนาะ ท่านให้มาวิ่งรูด 8 ล่างเนาะ แต่จับคู่บ่เข้า แม่นค่ะ เพิ่นจับคู่ผิด 7 8 บน 7 ล่างเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ก็เลยไปล่างไปขึ้นบนเนาะค่ะ 71 เพิ่นให้อยู่ข้างล่างเนาะ ไปออกข้างบนเนาะ 17 เนาะค่ะ 17 เพิ่นให้ข้างล่าง มันไปออกข้างบนเนาะค่ะ เสียดายมากค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ FC แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ กะเพ็ญกะบ่มีหยังหลาย จะขอกราบขอบพระคุณเซียนศรีสะเกษหลายๆ เด้อค่ะเนาะ ที่เอาแนวทางมาฝากมาต้อน FC ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ ถ้าผู้ใด FC คนใดมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญเนาะค่ะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้กับ FC ทางช่องนะคะ เนาะค่ะ ช่องนี้ช่องน้อยๆ เองเนาะ ก็มีแต่แนวทางของ ฮานอยเนาะ ส่วนมากเนาะ ส่วนมากจะมีแนวทางฮานอย เพราะว่าต้องได้ลงทุกมื้อเนาะค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางฮานอย หรือว่าลาวพัฒนาเนาะ ก็จะมีบ้างเนาะ รัฐบาลไทยมี ก็ส่วนมากจะมีแต่ของเซียนศรีสะเกษ แล้วก็บางครั้งก็จะมีของอาจารย์ไสว อาจารย์ไสวนำเนาะค่ะ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ มาเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเพ็ญจะเอาขึ้นหน้าจอให้คือเก่าเด้อค่ะ FC ถึงจะโตน้อยเนาะ แต่เซียนศรีสะเกษท่านก็เขียนละเอียดให้เนาะค่ะ เพิ่นจะเขียนเป็นปากกาน้อยธรรมดาเนาะ เพิ่นเขียนใส่กระดาษแผ่นน้อย เพิ่นเลยเขียนตัวน้อยเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ให้ FC เบิ่งชัดๆ นะคะ เพราะว่าท่านจะชอบเขียนแบบนี้ให้ตลอดมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนาะ ค่ะ เอามาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยกันก่อนเนาะ เพราะว่ารัฐบาลไทยจะออกบ่าย 3 โมงครึ่งเนาะค่ะ บ่าย 3 โมง 40 เนาะ รัฐบาลไทยจะออกบ่าย 3:40 นาทีเนาะ เอารัฐบาลไทยไปก่อน แล้วค่อยตามมาฮานอยนะคะ ฮานอยแล้วก็ตามลาวพัฒนา วันนี้มีสามเด้งไปเลยค่ะ FC ค่ะ เอาแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 1 มีนาคม 2566 เนาะค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ มีนาคมนะคะ 2566 กะเพิ่นจับคู่สามตัวให้มา ขอโทษ วิ่งบน วิ่งบนเพิ่นให้มาวิ่ง 8 กับ 0 เนาะค่ะ 8 กับ 0 เด้อค่ะ จับคู่สามตัวให้มี 385 แล้วก็ 315 เนาะ จับคู่สองตัวก็มี 85 05 15 แค่สามคู่เองเนาะ 85 05 15 เพิ่นวงกลมให้ที่ 85 05 แล้วก็ 15 เนาะ นี่ค่ะ ส่วนล่าง ล่างวิ่ง 4 ตัวเดียวค่ะ FC 4 ตัวเดียว จับคู่ก็มี 46 47 48 นะคะ นี่ค่ะ 46 47 48 ค่ะ วงกลมที่ 47 กับ 46 เนาะ ล่างค่ะ FC รัฐบาลไทยวันนี้วันที่ 1 มีนาคม 2566 เนาะ วิ่งบน 8 กับ 0 จับคู่สามตัวให้ก็มี 385 315 เนาะค่ะ FC จับคู่สองตัวให้ก็มี 85 05 15 ค่ะ นี่ค่ะ วงกลมให้ที่ 85 แล้วก็ 15 เนาะค่ะ ส่วนวิ่งล่างให้วิ่ง 4 ตัวเดียวนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ วิ่ง 4 ตัวเดียวเนาะ จับคู่ให้สองตัวก็มี 46 47 แล้วก็ 48 เด้อค่ะ FC ทั้งช่องค่ะ เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนศรีสะเกษนะคะ ค่ะ หลังจากได้แนวทางรัฐบาลไทยไปแล้วนะคะ ก็มาต่อที่ฮานอยกันเลยค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ วันที่ 1 มีนาคม 2566 เนาะ ฮานอยวันนี้ของเซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งรูดนอยปกติค่ะ นอยปกติวิ่งรูด 7 กับ 9 นะคะ 7 กับ 9 วิ่งรูด 7 กับ 9 ค่ะ จับคู่ 3 ตัวให้ก็มี 371 372 นะคะ จับคู่ 2 ตัวให้ก็มี 71 72 73 74 91 92 93 94 นะคะ วงกลมให้ที่ 71 72 แล้วก็ 91 92 ค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอย วันนี้นอยปกติเนาะค่ะ วิ่งรูด 7 กับ 9 จับคู่ 3 ตัวก็มี 371 372 สองตัวก็มี 71 72 แล้วก็ 73 74 นะคะ 91 92 93 94 ค่ะ FC วงกลมที่ 71 72 แล้วก็ 91 92 นะคะ นี่ค่ะ ได้ไปแล้วนอยปกตินะคะ ส่วนนอย VIP ก็มาวิ่งรูด 2 กับ 7 ค่ะ นอย VIP วิ่งรูด 2 กับ 7 นะคะ จับคู่ให้ก็มี 027 071 นะคะ จับคู่สองตัวก็มี 27 21 23 24 นะคะ 71 72 78 79 เด้อค่ะ วงกลมที่ 27 แล้วก็ 21 71 72 เนาะ นอย VIP เนาะ ส่วนนอยพิเศษเล่นได้เลยค่ะ เลือกเล่นเลยค่ะ FC เนาะ นอยแรกให้เลือกเล่นเลย อันนี้ท่านแยกมาให้แค่นอยปกติแล้วก็นอย VIP เนาะ เอาเบิ่งแนวทางดีๆ เด็ดๆ ไปนำกันเนาะ บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ฮานอยนะคะ นี่ค่ะ ได้ฮานอยไปแล้ว มาต่อที่ลาวพัฒนาวันนี้กันเลยเนาะ วันนี้มีสามเด้งเนาะค่ะ มีทั้งรัฐบาลไทย มีทั้งฮานอย แล้วก็มีทั้งลาวพัฒนาเนาะ เอาลาวพัฒนาต่อเนาะ ได้ไปแล้ว ได้ไปแล้วค่ะ เอามาต่อลาวกันเลยค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 1 มีนาคม 2566 ของเซียนศรีสะเกษให้มาวิ่งรูด 9 กับ 6 นะคะ 9 กับ 6 จับคู่ 3 ตัวให้ก็มี 769 แล้วก็ 691 นะคะ 769 แล้วก็ 691 จับคู่สองตัวให้ก็มี 91 96 แล้วก็ 97 94 69 ค่ะ จับคู่ ที่ 6 ก็มี 61 60 46 40 เนาะค่ะ เพิ่นวงกลมให้ที่ 91 96 แล้วก็ 69 46 แล้วก็ 40 เนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าลาวพัฒนาวันจันทร์ของเพิ่นแตกตรงๆ เลยนะคะ 72 เนาะค่ะ เสียดายเนาะ เพิ่นก็ขอโทษนำ FC ที่บ่ได้ทักหาเพิ่น ก็ย้อนความเกรงใจนี่ล่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นก็คนขี้เกรงใจเนาะ ถ้าบ่เห็นเพิ่นทัก เพิ่นก็บอกเพิ่นเนาะว่าจะทักหา แต่ว่าเพิ่นว่ามาแล้ว แต่ว่าค้นหาไลน์บ่เห็นเนาะ ก็เลยเพิ่นเลยบ่ได้ทักหา เพิ่นก็เลยทักหาก่อน เพิ่นว่าถ้าเพิ่นบ่ทักหาไลน์เพิ่นก็จะบ่เด้งขึ้นเนาะ ค่ะ เอา ก็ได้แนวทางดีๆ เด็ดๆ ไปแล้วนะคะ ก็ให้ FC ทั้งช่องทุกๆ คนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ วันนี้ขอให้ทุกๆ คนมีโชคมีลาภนะคะ เฮงๆ ปังๆ ทั้งลาวพัฒนา ฮานอย แล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ ให้ทุกๆ คนได้ดังสมปรารถนาทุกคนเด้อค่ะเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนได้รางวัลใหญ่เนาะค่ะ ให้ถืกจักสามตัวตรงนี่ก็มีแฮงแล้วเนาะค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เข้าไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ บ้านหมวยรวยทรัพย์ 88 นะคะ รับใช้บริการให้กับ FC ทุกๆ ท่านนะคะ เพราะว่าบ้านหมวยรวยทรัพย์ 88 เนาะ ไว้ใจได้เนาะ บริการดีแล้วก็เร็วเนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเข้าไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเด้อค่ะ ไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะ เพราะว่าเพ็ญก็ใช้บริการอยู่ทุกๆ วันเนาะค่ะ ค่ะ จะชอบตำไทย ตำลาว ตำแซ่บเนาะค่ะ ก็อยู่ที่นั่นหมดเนาะค่ะ วันนี้เอาไปเลย FC เข้าไปเลย รัฐบาลไทยเนาะ ตำไทยวันนี้ขอให้แซ่บๆ นัวๆ เด้อค่ะ เซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ ขอให้ FC ทั้งช่องทุกๆ คนได้ถูกนำกันยกช่องเด้อค่ะ คลิปนี้เพ็ญกะขอลา FC ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ